มีคู่หนึ่งเมื่อคืนนี้ผมบอกเลยว่ามันหาทางออกไม่ได้จริงๆฮะโอ้หมอสมา
น่าสงสารมาก
โอ้ขอบคุณปาคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้คือมันมันมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะถ้าจะรักกันมันก็อันตรายไงเพราะว่านี่เป็นเสือแล้วจะทำร้ายกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ค่ะ อืม จริง
คุณผู้ชมฮะในจอว่าน่าสงสารแล้ว นอกจอเบื้องหลังการถ่ายทำละครเรื่องพระจันทร์แดงริชชี่ก็น่าสงสาร
นอกจอก็น่าสงสารเหรอ
น่าสงสารขนาดไหน ไปเจออะไรมาติดตามกันครับในช่วงเมาท์หลังเลนส์ครับ
เมาท์หลังเลนส์
พูดได้จริงเหรอ
ในละครพระจันทร์แดงเชื่อว่าสาวๆหลายคนอยากจะเป็นครูปริชาติเหมือนริชชี่อรเณศนะคะ เพราะว่ามีหมอสมานหนุ่มโตโน่ภาคิน คอยปกป้องและห่วงใยอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่นอกจอนี้สิคะ มันไม่มีอยู่จริง เพราะจะโดนโตโน่ทั้งอำทั้งแกล้งเป็นประจำ โทษฐานที่เป็นขวัญใจคนทั้งกองนะคะ โถโถโถน่าสงสารริชชี่จังเลยค่ะ
คือเขาทำเหมือนเรียบร้อยอ่ะเขาทำเป็นไม่พูดแต่ว่าเขาเทแล้วอ่ะ คือเขาเขาเทแล้วกินแล้วแล้วเขาค่อยขอไง อืม ฝากถึงผู้จัดการเขาด้วยนะครับ ใครที่ใกล้ชิดเขารู้จักเอาอาหารเอาอะไรมาหน่อยนะครับ อืม เห็นแล้วสภาพผมเวทนา ไก่ปิ้ง ไก่ย่างซื้อมาทั้งตัว กินคนเดียวจนเหลือสองชิ้น
โอเค
มาร์ทเอาสวัสดีค่ะเอาของกินมาให้กองใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ใช่ คนนี้ไม่เคยเอาอะไรมาให้เลย แซวเล่นนะแซวเล่น
เหมือนที่ผมพูดไหมครับเหมือนที่ผมพูดไหม ผมไม่ได้ใส่ร้าย
แต่ว่าแบบว่า
คุณไม่เคยเอาขนมมาแบ่งผมในกอง
เวลาไม่มีคนเห็นพี่เขาก็แบบว่ากินเลยกินให้หมดกล่องเลยนู่นนี่นั่นแต่ถ้ามีคนเห็นพี่เขาชอบแสดงแบบแกล้งค่ะแกล้ง เหมือนถ้าคนไม่อยู่พี่เขาจะกินขนมไม่กินขนมไหมพอคนมาก็จะแบบว่าทำเป็นโมโหว่าแบบริชชี่กินขนมผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ
ในสิ่งที่เขาไม่พูดไอสิ่งที่เขาพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยโห เช่นแบบเอาริชชี่เป็นยังไงบ้างหนูมาตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะ แต่ว่าได้ถ่ายหกโมงเย็นคือเขาแบบเป็นคนขี้ฟ้องนะหรือว่าเป็นคนขี้ฟ้องด้วยแล้วก็แบบเออผมไม่รู้จะว่าอะไรเขาจริงๆแล้ว
หนูไม่เคยฟ้องใครเลยนะ
เราพูดไหม
หนูเพิ่งฟ้องหนูเพิ่งฟ้องบอกพี่คนแรกไง
อ๋อผมต้องขอขอบคุณมากริชชี่
อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าหัวใจของริชชี่กำลังเป็นสีชมพูอยู่กับหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์งานนี้หนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิก็ไม่พลาดแซวซะจนริชชี่หน้าแดงไม่ไหวเลยละค่ะ
เหม็นความรักอ่ะเหม็นความรักอ่ะ
ใครๆก็ไม่รัก เข้าใกล้ใครทุกคนเขาเบื่อหน่าย
แฮชแท็กนี้แฮชแท็กนี้จำไว้เลยมีแต่คนแกล้งหนูเออสงสารแม่อ้าวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูกันต่อคืนนี้เพราะว่าตัวละครสำคัญจะกลับมาแล้วพรานบุญฮะยังไม่ตายนะแล้วกลับมาครั้งนี้
โถ เออน่าเอ็นดูอ่ะ อืม
หวังจะฆ่าเสือพญาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรนนทาเขารู้แล้วว่าพรานบุญนี่แหละฆ่าพ่อเขา
โอ้โห
สามตอนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับคืนนี้พระจันทร์แดงสองทุ่มยี่สิบนาทีห้ามพลาดเพราะถ้าเกิดพลาดแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ช่วงเดียวแล้วก็คุยไม่รู้เรื่องแน่
อืม
นะพระจันทร์แดงคืนนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ